สวัสดีจ้ะดิวยายคู่อริของฉัน อะ ว่าแต่ เธอจะเอาเมนูไหนล่ะ ลองเลือกเลือกดูก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยนี่แนน เขาว่าวันนี้จะมีผู้จัดการคนใหม่เข้ามาที่ร้านด้วยนะ โหยเขาว่าคนนี้เด็กเส้นด้วย พี่ว่าเราสองคนอยู่กันยากแล้วว่ะ
นั่นน่ะดิพี่ เห็นเขาบอกกันว่าผู้จัดการคนเนี้ยดุมากเลยนะ ใครทำให้แกไม่พอใจอ่ะ แกก็ไล่ออกเลยอ่ะ
โอ้โห
<coughs> นี่ พวกเธอเป็นพนักงานของร้านที่นี่เหรอ
ค่ะ
ครับ
ฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ของร้านนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ว้ายตายแล้ว ร้านนี้เนี่ยเขารับพนักงานที่เป็นเด็กกระโปโลแบบนี้มาทำงานด้วยเหรอโอ๊ยตายแล้วรูปร่างก็ดูผอมแห้งแรงน้อยสกปรกสกปรกแบบนี้เนี่ย จะทำงานไหวไหมอ่ะ แล้วเธอล่ะเรียนจบอะไรมา
เออคือผม
ก็คงจะจบประมาณปสามปสี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็คงจะเรียนมาน้อยแหละฉันเข้าใจอะนะถึงจะต้องมานั่งทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกแบบนี้อะ น่าสมเพชจัง เน่ ฟังนะ ฉันอะรู้จักกับเจ้าของร้านที่นี่ ทำตัวกันดีๆล่ะเพราะว่าฉันอะสามารถไล่พวกแกออกได้ทุกเมื่อ
ค่ะ
ครับ อ้าวแนนลูกค้าเข้าแล้วไปรับออเดอร์
เดี๋ยวหยุดเลย ลูกค้าคนนี้ฉันรู้จักฉันรับเอง แกจะไปทำอะไรก็ไปทำไป
ค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้ะดิว สวัสดีจ้ะดิวยายคู่อริของฉัน
อ่า เออ จำฉันได้ด้วยเหรอปาง
อุ๊ยจำได้สิเพราะว่าแกน่ะมันเป็นคู่แข่งสมัยเรียนของฉันตั้งแต่เด็กไง ทำเป็นสอบได้ดีแข่งกับฉันทุกวิชา ทำไมฉันจำไม่ได้ล่ะฮะ แล้วนี่มาทำอะไรอ่ะกินข้าวเหรอ
จ้ะ
หืม แต่ว่าอาจจะลำบากเธอหน่อยนะพอดีว่าร้านเนี้ยฉันน่ะมาทำงานเป็นผู้จัดการร้านที่นี่เองแหละราคามันก็จะแพงหน่อยอะนะ ว่าแต่ตอนนี้อ่ะเธอทำงานอะไรอยู่หรอ
ฉันทำ
โอ้ยแต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นได้แค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดาเงินเดือนต่ำๆใช่ไหมล่ะ โอ้ยน่าสงสารจังฉันก็ว่าแหละคนจนๆอย่างเธออ่ะก็คงมีปัญญาทำได้แค่นี้แหละ <laughs> อะ ว่าแต่ เธอจะเอาเมนูไหนล่ะลองเลือกๆดูก่อนก็ได้นะ ลองเปิดดูสิ
เออจ้ะ
รับได้ไหมอะราคานั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจ่ายไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันจะไปบอกเด็กให้ว่าให้ลดราคาให้เธอหน่อย พอดีว่าฉันเห็นใจแล้วก็สมเพชอะที่เธออะเกิดมาแบบจนๆ แล้วก็ยังทำงานได้เงินเดือนต่ำๆ <laughs> ก็อยากได้อะไรก็เรียกแล้วกันนะ
เออน้องคะคิดเงินด้วยค่ะ
ได้ครับนะ
เดี๋ยว ไม่ต้อง ลูกค้าโต๊ะเนี้ย ฉันจัดการเอง ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ <laughs> เป็นไง มีตังค์จ่ายไหมอ่ะ
คือฉัน
โอ๊ย สงสัยคงจ่ายไม่ไหวใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวฉันจะลดให้อีกละกัน เอาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทละกันนะ เป็นไง จ่ายไหวไหมอ่ะ สรุปก็ยังไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าฉันสงสารแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะขอรับเธอเนี่ยไปเป็นพนักงานล้างจานอยู่ที่หลังครัวของร้านฉันแล้วกัน จะได้แลกกับข้าวมื้อนี้ เอาไหม
อืม
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะบอกน้องๆพนักงานให้แล้วกันนะ
เออเดี๋ยวคุณครับ ผมนั่งสังเกตมาตั้งนานแล้ว ทำไมคุณถึงพูดกับเพื่อนคุณแบบนี้ครับ
เอ้า ฉันจะคุยกับเพื่อนฉันแบบไหนมันก็เรื่องของฉัน แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย ฮะ แกเป็นใครเนี่ยฮะ
ผมไม่ยุ่งไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมมาคือ
คืออะไรฮะ
เออ
ดิว นี่ใครอ่ะ
เออนี่คือคุณ
อ๋อ คุณเป็นแฟนใหม่ของแกใช่ไหมโอ้ยตายแล้วนี่ แกก็จนอยู่แล้วนะ ทำไมยังเลือกแฟนที่ดูจนๆแบบนี้เหมือนกันน่ะ โห ดูจาก รูปร่างหน้าตาแล้วไม่มีสง่าราศีซะเลยอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าฉันเนี่ยสงสารพวกแกสองคนแล้วกันนะ เดี๋ยวแกเนี่ยเตรียมตัวไปล้างจานหลังครัวได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวครับคุณ ค่าอาหารเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมจ่ายเองครับ หนึ่งพัน สองพัน ห้าร้อย ไม่ต้องทอนครับ ที่เหลือทิปให้กับพนักงานที่อยู่หลังร้านทั้งหมด
มีเงินมากขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่บอกล่ะ แล้วจะจะติปให้พนักงานทำไมล่ะคะ
ก็ทำไมอ่ะ ก็ผมอยากจะทิปให้กับพนักงานของร้านผม
ฮะ พนักงานของร้านคุณ หมายความว่าไงอะ
เออปาง ฟังนะ เอ่อนี่คือคุณชวินลูกชายเจ้าของร้านดู indy คาเฟ่กว่าร้อยสาขารวมถึงสาขานี้ด้วยที่แกทำงานอยู่อ่ะแล้ววันนี้คุณชวินเขามีมาตรวจงานสาขานี้แล้วก็มีมา test ผู้จัดการใหม่อ่ะ
ฮะ มาตรวจผู้จัดการใหม่ ฉัน
ใช่ ฉันก็ไม่คิดว่าจะเป็นแกอ่ะฉันพยายามบอกแกตั้งหลายครั้ง แต่แกไม่ฟังเลย เอาแต่พูดรัวรัวรัวแล้วคุณชวินก็เห็นสันดานที่แกทำ แล้วก็กิริยามารยาทต่ำๆที่ทำใส่ลูกค้า ฉันก็ไม่แน่ใจว่า คุณชวินเขาจะตัดสินใจยังไงนะ
ผมตัดสินใจได้แล้วล่ะครับว่าการประเมินในวันนี้เป็นยังไง คุณพ่อครับ ผมอยู่ที่ดูอินดี้สาขารามอินทรานะครับ วันนี้ผมมาประเมินผู้จัดการคนใหม่อะครับ เห็นแล้วครับ ทั้งนิสัยสันดานแล้วก็การบริการลูกค้า ติดลบอะครับ คุณพ่อไล่ออกได้เลยครับ เอ่อเดี๋ยวเลขาของคุณพ่อผมอะจะโทรหานะครับผมขอตัวนะครับ
เอ่อ คุณ คุณคุณชวินคะคุณ ฮัลโหลค่ะ ฮะ ฉันโดนไล่ออกเหรอคะแต่ว่าฉันฉันเพิ่งมาทำงานวันแรกเองนะคะคือว่า อ้า บ้าจริง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ แหม เราอ่ะก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอแล้วเราอ่ะก็สนิทกันมากมากเลยนะเออ เพื่อนอ่ะก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนใช่ไหม เธอช่วยไปบอกคุณชวินให้หน่อยนะว่าว่าอย่าไล่ฉันออกเลยนะเมื่อกี้ฉันแค่ล้อเล่นเองอ่ะ
เออปางฉันขอโทษนะฉันคงช่วยเธอไม่ได้หรอก แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเพื่อนกันอ่ะเขาไม่พูดกันแบบนี้หรอกนะ ว้า ตกงานเลย สมน้ำหน้า
ไอ้บ้าไอ้ไอ้ไอ้เดียวไอ้บ้าไอ้ไอ้เรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย นี่ ขำบ้าบออะไรกันฮะไม่ทำงงทำงานได้ไงเดี๋ยวแม่ไล่ออกให้หมดเลยนี่เฮ้ย
คุณจะไล่พวกเราออกได้ไงครับ ว่าคุณโดนไล่ออกแล้ว
บ้าจริง บ้าจริงมาทำงานวันแร เองอะ ทำไงดีอะ